โอ้อาลัยโศกาพี่ลาโลก พญาโศกบรรเลงเพลงโศกสัน ญาติพี่น้องน้ำตาหลั่งจาบัน ลูกหลานฝันวิปโยคโศกโศกี ท่าศาลาแดนดินถิ่นบ้านเกิด ถือกำเนิดเมืองมารดอนนครศรี พี่เพ็ญสุขกิจไพบูลย์ทวี แม่คนดีของลูกรักผูกพัน อยู่ภูเก็ตเกาะสวรรค์วันจำพราก โบกมือจากยิ้มสุดท้ายไม่วายวัน ป่วยกลับบ้านเมืองบิดรจรจากกัน ราตรีวันสุดท้ายพี่วายชน คุณความดีพี่อยู่เคียงเลี้ยงลูกหลาน ขายอาหารบริการหานได้ผล แม้เหนื่อยพี่สุขสู้รู้อดทน ลูกสองคนหลานด้วยร่วมช่วยงาน พี่เพ็ญสุขไปสู่อยู่เมืองฟ้า ภาวนาน้อมจิตอธิษฐาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลดลบันดาล สุขสำราญณสถาน วิมานทอง ด้วยอาลัยยิ่ง สุธรรมกิจไพบูลย์ทวี ร้อยกรอง และไอเสียงภาษาไทย